คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็น วันนี้ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเป็นอะไรอยู่ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆก็กำลังเกาะที่คลื่นความถี่นั้น แล้วคลื่นความถี่ที่ตรงกัน หรือคลื่นความถี่อันเดียวกันน่ะ มันถึงจะเข้ามาเกาะ เข้ามาเชื่อมโยง และสื่อตรงกับคลื่นความถี่อันเดียวกัน อย่างเช่นจะดูช่องสาม แล้วไปกดรีโมทช่องสิบเอ็ดแบบนี้ก็ไม่ได้ หรืออยากจะฟังวิทยุ ฟังเพลงเพราะๆ เอฟ เอ็ม ประมาณนี้ แล้วเราก็หมุนขึ้นหมุนหมุนแล้วหมุนไม่ตรงช่อง ไม่ตรงคลื่นสัญญาณเขา เราก็ฟังเพลงไม่ได้ ฟังเพลงไม่เพราะ วันนี้สำคัญที่ว่าเพื่อนๆอ่ะกำลังเป็นอะไรอยู่ การเป็นของเราอ่ะ being อะค่ะ ตอนนี้เป็นอะไรอยู่ อย่างเช่น ถ้าเป็นคนที่มีความสุข สุขภาพดี โรคภัยไข้เจ็บต่างๆอ่ะ ก็จะเข้ามาไม่ได้ เพราะมันอยู่คนละคลื่นกัน มันจูนกันไม่ติด หรือเพื่อนๆอ่ะเกาะที่คลื่นความสุข สนุกสดใสร่าเริงอ่ะ คนที่ทุกข์ๆเศร้าๆ ห่อเหี่ยวอ่ะ ก็จะเข้ามาไม่ได้ เพราะมันอยู่คนละคลื่นกัน มันจูนเข้าหากันไม่ได้ค่ะ ให้เพื่อนๆไปเห็นเลยว่าชีวิตเราวันนี้มันขึ้นกับความถี่ที่เราส่งออกไป แล้วถ้าเราไม่พอใจไม่ชอบใจกับคลื่นความถี่ตอนนี้เราจะทำยังไง แล้วติดตามต่อในคลิปถัดไปค่ะ